ครับ และรางวัล ละครฮอตซูมจอแตกได้แก่ ละครเรื่อง โซ่เวรีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคุณโฟกัสและคุณคอปเตอร์นะคะ
ครับผม
รางวัลนี้เราได้คุณเข้มหัสวีร์นะคะ เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ และขอเชิญได้กล่าวความในใจสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็เข้มก็ขอเป็นตัวแทนนะครับผมให้กับละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแทนโซ่เวรีทุกคนเลยนะครับ ผมที่ช่วยกันโหวตจนพวกเราได้รางวัลนี้นะครับ ผมก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในละครเรื่องโซ่เวรีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นละครที่สนุกมากจริงๆนะจากผู้จัดพี่หนิง
ครับ
ใช่ใช่
<laughs>
ใช่ครับ ไม่ใช่เขาไปมีน่าจะมีงานอยู่ที่ลำปางมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด
อ่าเห็นไหมเขารู้จริง
ครับ
มีงานลำปางบอกจังหวัดถูก
ครับ ฮะ
หนาวไหม
ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าที่นู่นหนาวไหมแต่ที่นี่หนาวมาก
อันแน่
ฮะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงั้นฝากผลงานของเข้มที่กำลังจะมีกับแฟนๆหน่อยที่ชมไลฟ์อยู่
หนาวมากหนาวมาก ครับผม ฮะตอนนี้ก็มีถ่ายไปแล้วนะครับผมละครเรื่องเผาขนครับเล่นกับการ์ตูนนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับคู่กับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มุกดา